ครับผมคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูอ่า ISUZU GXZ สามหกศูนย์ นะครับของเสี่ยแมนนะครับโอ้อย่างโหดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับ ว่าจะโหดไปไปในทางไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องโมซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโมซิ่งปูนด่วนด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจสติกเกอร์นะครับก็สามารถทักไปทางเพจ โมซิ่งปูนด่วนได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับไปดูไปชมคลิปกันเลยครับ
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูรอบๆคันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะลงรายละเอียดไปลึกๆอีกนะครับเดี๋ยวพารีวิวคันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรถ ของเสี่ยแมนนะครับเสี่ยแมน แต่ก่อนเสี่ยแมนนี่ก็ขับรับจ้างเหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็เก็บเงินซื้อรถเป็นของตัวเองนะครับอันนี้ก็ วิ่งเป็นรถของตัวเองนะครับเป็น ISUZU เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับเออ จี เอ็กซ์ แซด นะครับขอโทษขออภัยนะครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับ อ่าส่วนทรงเอวก็จะมี บังฝุ่นเดิมๆนะครับแต่ว่าไฟแต่งนะครับไฟท้าย เป็นแบบของผมนะครับคันนี้จะบรรจุ สินค้าได้บรรทุกสินค้าได้สามสิบสี่ตันนะครับ อ่าทำไมถึงได้สามสิบสี่ตันของ พี่แกตัดตัวนี้ออกนะครับคือไม่มีที่ล็อกตู้นะครับทำให้น้ำหนักเบานะครับหางเบา บรรทุกน้ำหนักได้สามสิบสี่ตันนะครับนี่เป็นรถของเสี่ยแมนเองนะครับ นี่ก็ใส่แป้งกุดรังมานะครับกุดรัง นะครับข้างหลังก็จะไม่มีบังฝุ่นอะไรนะครับ นี่ เออมีแต่บังฝุ่นที่มากับรถนะครับท่านผู้ชม นะ ผมก็จอดอยู่ฝั่งทางนู้นก็รอเรียกเหมือนกันนะครับ นี่ก็จอดใกล้ๆน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม นี่รถเป็นเป็นรถของตัวเองนะครับ นี่แป้งกุดลังนะครับคันนี้ก็สามสิบสี่ตันนะครับชิวๆเลยครับ อ่ากระทะก็ต้องเอา เอาออกนะครับต้องเอากระทะออกนะครับ เหลือไว้แค่ยางนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้ามียางเออถ้ามีกระทะ น้ำหนักมันจะเหลือน้อยนะครับ ต้องเอากระทะออกเหล็ก เหล็กราวข้างนี่ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ สภาพแบบนี้เดิมๆใช่ไหมครับข้าง บางฝุ่นไม่แต่งอะไรก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับก็จะมาแต่งเรื่อง ข้างหน้านะครับชุบโครเมียมนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นแนวใหม่นะครับแล้วก็ แก้มเลดนะครับ ก็ขากระจกหน้า ขากระจกเลดนะครับ ครอบเลดด้วยนะครับปัดน้ำฝนเลดนะครับ ก็จะลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบน็อตนะครับ เสียแกอยากใส่บังฝุ่นอยู่แต่ว่าใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าใส่แล้วก็น้ำหนักมันจะเหลือน้อยกว่านี้อีกนะครับก็ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ ทำแบบพอสวยพองามนะครับ อ่าคลิปนี้ก็จะลงรายละเอียด เดี๋ยวพาไปดู อ่า สตาร์ทเครื่องดูครับฟังเสียงนะครับ อันนี้ก็จะ ท่อก็ เจาะโล่งนะครับเจาะโล่งแล้วก็ยัดแป๊บนะครับ ก็จะหอน หอนดีมากครับคันนี้ ฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าเลยครับ นะครับ นี่ก็มาลงสหไทยเหมือนกันนะครับ รถก็เยอะแยะเลยนะครับ เป็นรถของเสียแมนเองนะครับ ใส่มาสามสิบสี่ตันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา พาไปสตาร์ทเครื่องดูเลยนะครับ สภาพภายนอกก็เหมือนเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยล่ะครับนี่ก็ จะเป็น GXZ สามหกศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ โอ้โหดูดู ดูนะครับ โอ้โหรอบมาเร็วๆเลยนะครับ ต้องมีอะไรแน่ๆนะครับคันนี้รอบนี้มาเร็วๆเลยนะครับ ฟังฟังเสียงนะครับ โอ้ดังอย่างดีนะครับดังอย่างโหดนะครับ โอ้ดังอย่างโหดนะครับเดี๋ยวผมไปเรียกเสี่ยแมนมาก่อนนะครับว่า เหยียบได้เยอะกว่านี้ไหมนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ใช่รถผมนะผมเกรงใจเสี่ยแกนะครับเสี่ยแกบอกว่าให้มาสตาร์ทลองได้เลยนะครับแต่ว่าเราเกรงใจนะครับเดี๋ยวไปเรียกเสี่ยแมนก่อนกันก่อนนะครับ อ่านี่ผมก็มาขออนุญาตเสี่ยเรียบร้อยนะครับโอเคไหมครับ
ครับผมเอาเลยครับ
อย่างรอเลยนะครับเสี่ยนี่เดี๋ยวเราไปลองกันอีกนะครับ เสียงนี่อย่างโหดเลยนะครับท่านผู้ชม F G X Z นะครับสามหกศูนย์โอ้โห เสียงอับบาดฮือนะครับฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองอีกนะครับ <laughs> ที่แรกแกก็ให้อนุญาตแล้วนะครับก็เกรงใจนะครับ <laughs> มาลองอีกนะครับต้องมีอะไรแน่ๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา ลองอีกนะครับ ยังไม่ครบยังไม่ครบมันยังสนุกอยู่นะครับโอ้โหรอบมาเร็วๆนะครับ ขึ้นตามตีนเลยนะครับท่านผู้ชม อ๋อ ฟังเสียงดูนะครับ โอ้โห รอบตัดด้วยนะครับท่านผู้ชมมันต้องมีอะไรแน่ๆนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โหรอบมาเร็วๆเลยนะครับ โอ้เสียงอย่างโหดด้วยนะครับ ต้องมีอะไรแน่ๆนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ได้ยินเสียง ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ผมถามเสียแล้วนะครับเสียแกไป remap มานะครับท่านผู้ชม remap มา remap มาจากไหนนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ remap นะครับ by บังนุ remap นะครับ นี่นะครับ สุดจัดนะครับ นี่อย่างโหดเลยนะครับท่านผู้ชม เสียงก็เหมือนตีกวยไหมครับตีกวยนะครับ แต่ ISUZU นี่ไม่ต้องตีกวยมันก็ดังนะครับมันต้องมันก็หอนนะครับ ถ้าเป็นฮีโน่นี่ต้องตีกวยนะครับ โอ้ดังโหดเลยครับท่านผู้ชม คนชิ่งลุกเลย ดังโหดครับ นะครับ สุดยอดสุดยอดครับสุดจัดนะครับเสียแมนนะครับ เห็นเดิมๆอย่าคิดว่า อย่าคิดว่าจะแซงได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเห็นเดิมๆแบบนี้นะครับแตงมกนะครับ นี่คือที่ไปที่มาของคำว่าแตงมกนะครับ <laughs> มกไว้ครับท่านผู้ชม โอ้สุดยอดครับ ข้างหน้าก็ตกแต่ง แบบนี้นะครับถ้าใครเห็นก็ทักทายกันได้นะครับอยากจะวัดเฟียงสัก สองสามไฟแดงก็ได้นะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับ เห็นเดิมๆอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิดว่าจะแซงง่ายๆนะท่านผู้ชมอืม เดิมๆแบบนี้แต่งหมกนะครับนะครับ ใส่มาสามสิบสี่ตัน วิ่งยั่วๆจ้า แต่ง อ่า remap สไตล์ remap แบบใช้งาน รถล่องนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ remap โหดๆนะครับ remap รถล่องนะครับ คันเร่งมาไวๆเลยนะครับ โอ้ยขึ้นมอนี่สุดยอดครับ เห็นคันนี้แซงไม่ต้องแปลกใจนะครับ อ่าไม่ใช่เครื่องเดิมๆนะครับ เออเครื่องเดิมๆแต่ว่า remap มานะครับ สุดจัดนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ ฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งบุญด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งบุญด่วนด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ จะพาดู รถเสี่ยแมนวิ่งนะครับ ถ้าได้เห็นกันนะครับ จะ ให้ชมตอนวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมขึ้นเขาอย่างนี้นะครับ รอชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ